เฮ้ย นี่มันคือหลักฐานเลยอะว่ากระบวนการเอกสารของฝรั่งเศสเนี่ย มันทำให้คนเป็นโรคจิตได้นะมีไหมคะที่บางทีสามีเราแต่งตัวดูดีดีออกไปข้างนอก แต่กลับมาบ้านทีไรก็จะมาพร้อมกับของฝากที่มาจากกองขยะข้างทาง อาการของ Diogenes Syndrome เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่นอกจากไม่อยากจะทิ้งอะไรแล้วอะ่ะมันบวกกับความไม่ใส่ใจในความสะอาด และยิ่งไปกว่านั้นคือเขาดันไปเห็นคุณค่าของสิ่งที่คนอื่นเขาทิ้ง คือเหมือนกับว่านอกจากจะเห็นคุณค่าในขยะในบ้านตัวเอง ก็ยังเห็นคุณค่าในขยะของบ้านคนอื่น แล้วเราก็เหมือนเอาขยะบ้านคนอื่นอะมาเก็บในบ้านตัวเองอะค่ะพายไทยบางคนเนี่ยอาจจะกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ แล้วบังเอิญไปเจอกับกล่องขนม หรือว่ากล่องช็อกโกแลตสุดแพงค่ะ ไปซ่อนอยู่หลังทีวี หรือหลังเฟอร์นิเจอร์ หรือในกองหนังสือ หรือหลังตู้หนังสืออะไรก็ได้ค่ะ ที่ซ่อนเสมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับขุมทรัพย์มูลค่า100 ล้านอะไรเงี้ย คือเหตุเป็นเพราะแค่กลัวว่าภรรยาหรือลูกจะแย่งกิน ใครเคยเจอระดับนี้ไหมคะ คืออาการเหล่านี้เราเรียกกันเล่นๆนะคะว่าอาปากง อาปากงเนี่ยเป็นชื่อของตัวละครตัวหนึ่งที่ดังมากนะคะ เป็นละครของฝรั่งเศสของโมลิแยร์ คือเขาเป็นชายสูงวัยที่มีฐานะร่ำรวย แต่ขี้งกแบบสุดขีดอะแล้วก็หลงเงินมากจนเป็นคนหัวแข็ง